และนี่ก็คือ ค้อนเทพเจ้าทอโอ้ อันนี้ต้องระดับ คนยักษ์นะครับ เป็นหลากหลายสีนะครับ แล้วแสงสะท้อนนะครับว้าว อันนี้ฉากหนังนะครับ เรื่อง Thor Love and Thunder นะครับ ด้วยรักและอัสนี อันนี้มาทั้งขวานกับค้อนเนี่ย นี่ นางเอกเรากลายเป็นตัวเด่นเลย นี่มาปีกเพกาซัส อันนี้ตัวลายนะแล้วอันนี้ก็ สัตว์พาหนะคู่พิเศษนะครับ <laughs> เรียกเสียงฮา อันนี้ก็เป็นประตูสู่วัฏลานะเอาไม่ใช่เป็นบันไดเลื่อน โอ้ อันนี้ก็เป็นค้อนว้าจับได้หรือเปล่าว้า ค้อนโยเนียเอ๋ย
ไอ้งี้ตัวนี้มันมายังไงวะรู้ว่ามันเป็นเทพเจ้าเหมือนกันที่มันขี่ม้า แต่ว่ามันมาช่วยเมียทอ แล้วทำไมมันถึงมาเป็น
เพิ่งออกมาจากโรง